เชื่อว่าเพื่อนๆที่ใช้งานมือถือ iPhone เนี่ยก็ติดเข้าเว็บไซต์ผ่าน Google Chrome แบบผมนะครับ และในเวอร์ชันล่าสุดนะครับ Google Chrome ของเราเนี่ยสามารถย้ายบาร์เว็บไซต์ด้านบนย้ายมาอยู่ด้านล่างได้แล้วนะครับ เดี๋ยวนายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีให้ดูนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่แอป Google Chrome ของเรานะครับ จากนั้นให้เราลองค้นหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมค้นหาเป็นตารางแข่งพรีเมียร์ลีกแล้วกันนะครับ และถ้าเราต้องการย้ายบาร์เว็บไซต์ที่อยู่ด้านบนสุดตรงนี้นะครับ ให้เรากดที่แถบว่างๆตรงนี้เลย นี่กดแบบนี้เลยครับ แล้วมันจะมี pop-up เมนูเด้งขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีเมนูย้ายแถบที่อยู่ไปด้านล่างนั่นเอง เราก็กดเลือกได้เลย เรียบร้อยครับ เราจะเห็นว่าแถบเว็บไซต์เนี่ยมันกลับลงไปอยู่ด้านล่างแล้วนั่นเองนะครับ และถ้าเมื่อไหร่เราต้องการให้มันกลับไปอยู่ด้านบนนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลย กดค้างที่ตัวแถบพิมพ์ชื่อเว็บไซต์นะครับ แล้วก็เลือกที่เมนูย้ายไปอยู่ด้านบนนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆพบว่าในมือถือของตัวเองเนี่ยไม่มีแถบเมนูนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆลองลบ Google Chrome แล้วติดตั้งใหม่นะครับ เจ้าเมนูนี้เนี่ยก็จะโผล่ขึ้นมาให้เราได้ตั้งค่าใช้งานแล้วนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการดีๆที่นายตึ๋งหนืดเอามาฝากในคลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นายตึ๋งหนืดฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ